สวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการผู้ป่วยอยู่ที่นะ ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้ว ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปตะกี้เลยนะ แหม ตอนนี้แล้วฝรั่ง ฝรั่งแบบโคตรสลัดเลย โอเค วิ่งไปวิ่งไป ไอ้พวกถังอะไรพวกนี้ เออ วิ่งก่อนเลยวิ่งก่อน อย่างแรกของของการเล่นเซอร์ไวเวลเกมไม่ต้องวิ่งนะ โอ้โห มีแค่เสื้อแค่นี้โอ้โห เจอคนแล้ว หนีก่อนหนีก่อน มันล่อไปเจอกล่องก่อน มันอยู่นั่น ให้เรารีบโดของก่อน อือหือ ของดีๆทั้งนั้นเลย มีดาบหินก็โอเค ดีกว่าดาบไม้ ดาบทองด้วยตั้งเยอะเลยแหละ โอเค ใครมาเจอกับผมต้องตาย ในเกมนะ โอเค ตอนนี้โอ้โห ก็จะไปปิดได้ นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ย วี ไอ พี ด้วย โอ้ไม่เดินมาทางกูด้วย ขอมาแล้วนะครับโอเค ตัดคลิป โอเคมาแล้ว ขอมา เป็นง่ายๆนะ แบบนี้ อ่ะมันมีพาร์ติเคิลด้วย มันตายแน่วันนี้ พร้อมตายเว้ย พร้อมตายสู้ตายเว้ย โห มันมีการตีกันเกิดขึ้น เราจะฆ่า วี ไอ พี ให้ได้ งั้นมันจะฆ่าเรา มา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  อะไรเนี่ย สองคนลุม
ก็บอกให้พ่อนั่งเลย เอ๊ะหมอนก็ได้มานั่ง
อ่ะ
ไปคิริ้วอะไรเต็มไปหมด
จะไม่รู้ เขียนยังวันนี้
กางเกงก็เล็กเสื้อก็เล็กมันยังไงเนี่ย เห็นแต่ขายาวอักลาก
ฮะ มาต่อเลย เรามีแต่ลูกโป่งเลย เฮ้ย มีผีตายแล้ว
อย่านาง
หายแล้วเลือด โอ้ยเราสองเซเวลอ่ะ แล้วไม่เข้าคนนั้นก็คงเนี่ย เกี่ยมาเล่นเนี่ย มันสบายสบายนะ คือมันมีเติมไปบอยเยอะที่ผมบอก ไม่ต้องพูดซ้ำหรอกเกม
ไทเกอร์ไปไหน ไทเกอร์ไปไหน
ตัดคลิปกันเลย
ฮะ
ฮะ
ไทเกอร์
แต่งนะเมื่อกี้นี้ไม่มีคนนั้น การที่เสือมาปุ๊บแม่ง แม่งกูกับมาเลย แต่เมื่อกี้นี้ผมเห็นเลยแม่งวิ่งกูกันมาเลย กูนี่ เพลงนี้นะครับหมายถึงเพื่อเรา
กีตาร์ตัวไหนอยู่นะ
ก็เรากูนะหมายถึงวิ่งมาเป็นพักพวกนะ ซื้อว่าเต็มยังวะ
ยัง
สีส้มยังยังมีคนมาเล่นอีกเหรอ อยากอยู่ทีมสีส้ม อยากทีมสีส้ม จะเจอกูหน่อยเนี่ยโอ้โห นี่นี่ จะมาอยู่สีส้มปะ ไม่เจอเสียงกู ตัดก่อนเดี๋ยวคลิปยาว ไม่ต้อง นี่ไง แมว ตั้งหกนาทีมันจะแค่ไม่จบมันมีแค่ต่อ แย่ อืม ยังมี สี่คนไม่เสียงนะ อืม ให้อยู่ทีมสีส้ม ซึ่งอย่างแรกของ การเล่นแบบนี้ ก็เป็นงี้ตอนนี้ อืม อืม ต้องโฟเนี่ย เอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น อ่ะ โอ้ย นี่คือ อะไร โหโชคร้ายว่ะอุตส่าห์นี่ อืม กว่าจะเข้าได้แต่เซิร์ฟเฮ้ย ฮะ หามันจะมีไอ้นี่ไว้ทำไมเนี่ย ปิด แอปด่วน โอเคพอแล้วโอ้โห ฮะ แล้วก็ ตัด มา ต่อเลย เสียงคนเยอะ ทีมสี ไงสีส้มอีกแล้ว แมว โอ้ my god นี่คือเตียง แมวเสียงหายใจ โอเคมา อืม อืม อุดบล็อกไม่หมดเลย
วันนี้อะไรวันเสาร์
อืมใช่
ฮะ
ใช่
มีบอลเลยนะ
อืม เฮ้ยเดี๋ยวนะใจเย็นๆ นี่เนี่ย นี่มันแย่งกัน อะไรเนี่ย สมาชิกกี่คน เฮ้ย มีสีเขียวสีส้มเหรอ สบายอย่างเงี้ยฮะ สีเขียวก็คงที่จะ มา สีเขียวอยู่ไหนเนี่ย ไปแล้ว ซึ่งอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ